กับป่าตองไฟในประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ เรามาอยู่กับมวยรอบเพชรหนุ่มน้อย กับเอกเมืองนนท์นะครับ ซึ่งถือว่ารอบนี้เป็นครั้งที่สอง นะครับ ผู้ชนะเจอผู้ชนะเทพธิดาสอนพิชัยครับขวามือกับปัทมาสิทธิ์นินดำรอบแรกเราชนะมาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ชนะไกล
ชนะตะกั่วทองค่ะ
ตะกัวทองวันนั้นเป็นไง วันนั้นซ้อมกี่วันลูก
ซ้อมเดือนเต็มๆเลยค่ะ
เดือนเต็มๆแล้วครั้งนี้
เหมือนกันค่ะ
ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ร่างกายเป็นไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เห็นคู่ชกชกแล้วนี่วันนั้นนั่งดูอยู่
เห็นแล้วค่ะ
เป็นไงจะเอาลูกไหนชนะก็ลูก
ฝีมือค่ะ
ฝีมือ ครั้งที่แล้วชนะตะกัวทองนี่ ไม่ใช่ฝีมือนะเข่านะ
ใช่
<laughs> ครั้งนี้ใช้ฝีมือ
ค่ะ
เลย มั่นใจมากน้อยแค่ไหนลูก
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
เขาเป็นมวยเข่านะเขาเดินบู๊นะ
หนูก็บู๊เหมือนกัน
บู๊เหมือนกันดูก็บู๊เหมือนกัน เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคย ครั้งนี้ถ้าชนะนี่จะเข้ารอบเลยนะ
ค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คนที่ไหนนะลูกเนี่ย
คนนาสารค่ะ
ฮะ
คนนาสาร
คนสุราษฎร์
ค่ะ
สุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ
นาสารสุราษฎร์ธานีเอาขอกำลังใจชาวนาสารสุราษฎร์ธานีหน่อย
ขอกำลังใจจากคนนาสารด้วยนะคะ เด็กนาสารคนนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาละครับคู่นี้ใครชนะจะเข้ารอบนะครับ ปัทมาสิทธิ์นินดำเป็นไงบ้างลูกต่อยทุกครั้งเป็นรองทุกครั้ง
ค่ะ
ครั้งที่แล้วก็เป็นรองเขา
ใช่ค่ะ
ครั้งที่แล้วชนะใครลูก
ชนะมิเชลสุเดชดำรงค่ะ
ชนะมิเชลวันนั้นวางแผนยังไง เดินตั้งแต่ยกแรกเลย
ก็เดินบู๊ค่ะ
โดนบู๊เลยไม่สนใจเลย
ค่ะ
ครั้งนี้
ครั้งนี้ก็บู๊เหมือนกันค่ะ
บู๊เหมือนกัน
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ยกแรกเลยว่า
ตั้งแต่ยกแรกเลยค่ะ
เอาอยู่ได้อยู่ไปทนได้ทนไป
ค่ะ
นะวันวันนั้นนั่งดูเขาชกไหม
ดูค่ะ
ดูเขามีจุดอ่อนตรงไหนรู้ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ไม่แน่ใจ <laughs> วันนั้นเห็นก็ชนะตะกั่วทองแล้วรู้สึกไงเพราะตะกั่วทองตัวโตนะวันนั้น แล้ววันนี้เราตัวเล็กนะ
ก็ ก็ เอาดูรอดูบนเวทีดีกว่าค่ะ
บอกบอกว่าที่บอกว่า ต่อยทุกครั้งนี่หนูไม่เคยได้เปรียบใคร
ใช่ค่ะ
<laughs> หนูตัวเล็กประจำ
ใช่ค่ะ
อ่ะครั้งนี้เต็มร้อยครั้งนี้ซ้อมเป็นไงบ้างลูก
เต็มร้อย ก็ซ้อมดีค่ะ ซ้อมประมาณเกือบสามอาทิตย์ได้ค่ะ
ครั้งครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เป็นไง
ครั้งที่แล้วซ้อม นานกว่าค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็เต็มที่มากกว่าค่ะ
เต็มที่มากกว่านะแล้วรู้ด้วยว่าครั้งนี้จะเอาลูกไหนชนะเขา
ค่ะ รู้ค่ะ
รู้นะอ่ะคนที่ไหนลูก
เป็นคนตรังค่ะ
โดนตังอ่ะขอกำลังใจชาวตังหน่อย
ฝากพี่น้องชาวตรังเป็นกำลังใจให้ปัตมาด้วยนะคะ
อืมเอาละครับวันนี้ได้ดูดีแน่นอนเพราะวันนี้คนชนะจะเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับส่วนคนแพ้จะไปลุ้นอีกไฟหนึ่งเปิดช่องห้าดูครับ